ซองแรกได้แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าซอง Family ใช่ไหมครับได้ได้แบบนี้แล้วก็ซองที่สองได้รับเฟียนฮะซองที่สามได้รับเฟียนอีกครับซองที่สี่ไทแทนครับซองที่ห้าฟาโก้ครับซองที่หก ลักเซียร์ครับโอ้โหเท่ากับว่าห้าซองที่เป็นซอง draft อะ เป็น mythic หมดเลยทั้งห้าซองเฮ้ยบ้าไปแล้ว บ้าน Maestros นะครับ Street of New Capenna เหมือนเดิมครับนี่ ฟ้าดำแดงผมชอบสีนี้ ผมชอบสีนี้เพราะว่าทำไมครับสีนี้เป็นสีของนิโคโบลัสนะครับนะฮะแกะมาครับนี่ Assassination is an art นะครับการลอบสังหารเนี่ยการสังหารเนี่ยเป็นศิลปะโอ้โหใช้คำได้โหดมากนะครับ Family Booster ครับนี่ของกล่องแรกนะครับจะเป็น Token Orc Warrior นะครับ Orc Warrior มีให้ทุก ทุก Family Booster นะครับอ่ะ อันแรกฮะ Glamorous Outlaw Maestros Theater Tramway Station Body Dropper นะครับ Cook Custodian Cutthroat Contender Maestros Initiate นะครับ Paragon Murder อ่ะ <laughs> Ob Nixilis มา Murder นะครับ Rooftop Nuisance A Little Chat อ่าโอเคอยู่ Involuntary Employment เฮ้ย อ๋อ uncom ฮะโคเมล่าแล้วก็ rare เบอร์ห้าสิบหก เอ้ยใช้ได้ชอบ คราเคนนะฮะคราเคนแล้วก็ เออ Maestros Ascendancy <laughs> อย่างน้อยก็ยังตรงสีไม่เร้าใจเลยอ่ะสิบแปดบาทนะครับเจ็บนะครับแต่ดูเหมือนจะเก่งนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาเข้าจริงจะได้ใช้หรือเปล่าเพราะมันเป็นสีฟ้าไงถ้าเป็นสีอื่นเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เล่นกว่านี้นะครับอ่ะบวกเก้าสิบอันนี้คือร้อยแปดอ่าร้อยแปดร้อยแปด อ่าตรงตรงตรงบ้านตรงบ้าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีฟอยครับผม uncom หนึ่ง uncom สอง A Little Chat uncom สาม rare เอ่ออันนี้น่าจะราคาต่ำหน่อยแต่ผมชอบนะครับผมชอบนะครับแล้วก็ foil com อุ้ย land สวยฮะ foil foil common นะครับบวกสี่สิบห้าโอเคตอนนี้ร้อยห้าสิบสามนะครับถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เหรอ <laughs> นะครับ โอเค ต่อต่อต่อนะครับ มาแล้วฮะ ซองที่สามนะครับ มา common หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่มีฟอยล์ครับ เอ้ย an offer you can refuse ใบนี้มีราคาครับผม อ่า ไปดู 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 ไปดูนะครับ บวก ห้าสิบห้า แล้วก็บวก ยี่สิบ นะครับ อ่า เป็นบวก เจ็ดสิบห้า ตอนนี้ สองสองแปด โอ้ uncom แพงกว่า rare อีก ใบนี้นะครับ อ้าว ลืม ลืมขึ้นนะฮะ ตอนนี้ สองสองแปด เฮ้ย ชาม ชาม ชามขอบสวย Physic Pickpocket แล้วก็ Evolving Door สองสองแปด นะครับ บวก สี่สิบ ตอนนี้เป็น สองหกแปด โอ้ อันนี้เจ็บนะครับ อันนี้ สี่สิบ บาท บ้านเมทรอสกล่องแรกนะครับ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่มีฟอยล์ฮะ uncom หนึ่ง Call in Professional uncom สอง Rumor uncom สาม Rogue Gallery แล้วก็ Ob Nixilis ไม่ใช่ Endless Detour อันนี้เออ อันนี้ใช้ได้นะ Endless Detour นะครับ แล้วก็ Land Plain สวยนะครับ มา สี่สิบห้า บาทครับผม บวกไป สี่สิบห้า ถัดมาฮะ ซองที่ห้าครับผมแอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่มีฟอยล์ uncom หนึ่ง Obscura Charm uncom สอง uncom สาม แล้วก็ปึ๊บ Extraction เอ้ย เก่งเก่งครับ อ่า บวกไป ยี่สิบสี่ บาท เก่งนะ เล่นใน Arena นะครับ ก็โหดอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต้องมี mythic แล้วไหม ต้อง mythic แล้วไหม uncom หนึ่ง uncom สอง mythic แล้วไหม mythic มา เฮ้ย เฮ้ย ขอบ เฮ้ย โอ้ย Ruffian มาอีกแล้ว Ruffian นะครับ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าขอบอะไรอะขอบขอบกิวอะครับ Ruffian ขอบกิวโอ้สิบสี่คูณสามสิบ สี่ร้อยยี่สิบอ่าเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดเอ้ยเฮ้ยเอ้ยโอเคนะ เมมไว้ก่อนกล่องแรกเปิดฉากแบบโอเคนะ ใช้ได้อยู่นะครับกล่องนี้มี mythic หนึ่งใบนะครับ มี mythic หนึ่งใบ ปกติแล้วกล่อง prerelease ควรจะมี mythic อย่างน้อยหนึ่งใบทุกกล่องนะครับ แต่บางแต่บางกล่องก็ไม่มี บางกล่องมีสองใบ บางกล่องมีสามใบนะครับ เพื่อนๆถ้าไปดูมันในในในกลุ่มฮะ มีเพื่อนสมาชิกได้หกใบเลยนะครับ โคตรโหดนะฮะปั๊บมานะฮะนี่เมสตรอสนะครับ ฟ้าดำแดงมากล่องที่สองอุ้ยเต๋าเต๋าสีขาว เต๋าสีขาว เต๋าสีขาวเขาว่ากันว่าน่าจะเทพที่สุดนะฮะโทเค็นจะเหมือนกันเปียบนะครับ แล้วก็ common ใบแรกจะเหมือนกันเปียบนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ครับ อันนี้ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือน อ่า ไม่เหมือน ไม่เหมือนกล่องที่แล้ว มี A Little Chat เฮ้ย โอ้แจมเลยนะครับเริ่มมาปุ๊บก็ เท่าเท่าไหร่นะเจ็ดเจ็ดสิบห้าใช่ไหมเปิดฉากอย่างเร้าใจต่อมาฮะ Maestros Charm โอเค เอเวอริน แล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย artifact สีเขียว โอ้ยไม่ใช่โถเอ้ย ไม่ใช่ร้องไห้เลยนึกว่าไอ้ที่ดิน โอ้โห ใบเนี้ยพันสี่นะครับอดครับไม่ใช่อดไปนะครับมา หกสิบห้าบาทบวกไปหกสิบห้าบาท ครับแล้วก็ ครับสองเหรียญก็คือหกสิบนะครับบวกไปหกสิบบาท โอเคตอนนี้สองร้อยซองที่สองนะฮะ โอ้โหผมอุตส่าห์ดีใจ ดีใจเกอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ uncom หนึ่งขอบ uncom สองรับ uncom สาม Mage Attendant แล้วก็ เอาละเว้ยออฟนิกซีลิสหนึ่งเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย นี่มันบ้านเมทรอส ไม่แล้วลาเฟียน อะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ยลาเฟียนมาอีกแล้วห้าสามสิบห้าร้อยห้าสิบอ่ะบวกไปร้อยห้าสิบ บ้าไปแล้วกล่องกล่องกล่องนี้คือกล่องเมทรอสนะแต่ว่าต้องย้ายบ้านไปเล่นออบสคูล่าแทนเหรอเนี่ย <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่มี foil uncom หนึ่ง uncom สองล็อกโก้นะครับแล้วก็ เฮ้ย mythic สองหนึ่งสาม multicolor เฮ้ยอะไรวะเนี่ย บ้าไปแล้ว อะไรครับเนี่ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยพี่บอกว่าสามใบแล้วล่ะครับน่าจะสี่แล้วครับ สี่สี่ใบแล้วครับคุณแม่บอกว่าออกเยอะขนาดนี้ออกให้ครบทุกแบบไปเลยนะครับบวกอีกร้อยห้าสิบมา เฮ้ย foil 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 เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มี foil uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สามแล้วก็ mythic มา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 อีกดิมาอีกดิเฮ้ย mythic อีกแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้ย Titan of Industry โอเคแล้วก็ foil common โอเคโอเคนะฮะ บวกสองหนึ่งศูนย์โอเคตอนนี้เจ็ดร้อยสิบนะครับเพิ่งเปิดไปสี่ซองเองเจ็ดร้อยสิบแล้วถือว่าสุดยอดนะครับโอ้ แจมแจมแจม ซองที่ห้านะครับซองที่ห้า มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบและก็ mythic อีก ออกมาได้แล้วออฟนิกซิลิสพี่ออฟ พี่ออฟ พี่ออฟ เฮ้ย mythic อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยฟาโก้คุณต้องบอกว่าเต๋าขาวของจริง <laughs> คุณอาจกยกนิ้วให้เลยครับเนี่ยออฟนิกซิลิสต้องต้องมาแล้วดีอย่างเงี้ยอ้าวซองครับซองซองมา ขอ mythic อีกสักใบไหมล่ะนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะที่ mythic ออกสี่ใบในกล่องเดียวพี่มีบอกว่าทำไม mythic มันเยอะจังไม่ทราบเหมือนกันนะครับงงงงเนี่ยปกติผมเคยเจอมากสุดก็คือสามนะครับไอ้นี่สี่ฮะ คุณต้องบอกว่า ออกมาสุดท้ายนะครับคุณแบงค์บอกว่าต้องทำบุญด้วยอะไรเปิดได้กล่องของดีๆแบบนี้ <laughs> นะครับอ่ะ เอ่อเคล็ดลับผมเหรอครับยกกล่องฮะยกลังไปเลยครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันจะมาเฉเฉลี่ยกันเองฮะยกกล่องไปเลยครับ อ่ะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ามาพี่พี่ออบต้องมาละพี่ออบต้องมาพี่ออบ พี่ออบ เฮ้ย mythic อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ย mythic ทุก <laughs> mythic ห้าซอง mythic ห้าใบ เฮ้ยอะไรฮะเจ็ดร้อยเลยเหรอเฮ้ยจริงเหรอเจ็ดร้อยเลยเหรอโอ้โหยี่สิบห้าเหรียญเจ็ดร้อยห้าสิบแม่เจ้า ใบนี้เจ็ดร้อยห้าสิบเหรอ บวก เจ็ดห้าศูนย์ พันห้าร้อยแปดสิบกล่องกล่องนี้กล่องกล่องกล่องเดียว พันห้าแปดสิบเฮ้ยบ้าไปแล้วกล่องนี้กล่องเดียวพันห้าร้อยแปดสิบ สุดยอด ซองแรกได้แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าซอง Family ใช่ไหมครับได้ได้แบบนี้แล้วก็ซองที่สองได้รับเฟียนฮะซองที่สามได้รับเฟียนอีกครับซองที่สี่ไทแทนครับซองที่ห้าฟาโก้ครับซองที่หก ลักเซียร์ครับโอ้โหเท่ากับว่าห้าซองที่เป็นซอง draft อะ เป็น mythic หมดเลยทั้งห้าซองเฮ้ยบ้าไปแล้ว อ่านะครับแล้วไปกล่องที่สามกันครับนี่คือกล่องสุดท้ายของ เมทรอสนะครับบ้านเมทรอสนะครับ มาโทเค็นก็เป็นออก warrior เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบนะครับ A Little Chat มาทุกซอง นะครับ A Little Chat มาทุกซอง เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Cut off the profit ผมไม่สนใจสนใจไปนี้มา รับเฟียนโฟ ไอ้บ้า อะไรวะเนี่ย งงไปหมดแล้ว เฮ้ย สี่ร้อยสิบบาทเลยเหรอ รับเฟียนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอ่ะ บวกไปสิบบาท โอเค สี่ร้อยยี่สิบนะครับ ถัดมาฮะ ถัดมาฮะ คุณอาร์ตบอกชนะแล้ว <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม ผมว่าบ้านเมทรอสน่าจะชนะแล้วนะครับ อ่า มา มานะครับ มา ดูดิ mythic อีก อีกป่ะ mythic อีกไหม mythic มาอีกเด้ mythic มาอีกเด้ uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม mythic มา M M ไม่ใช่ละครับ rare ธรรมดา เอเว่นฮาร์ดสแตรปเบอร์นะครับ ฟ้าดำอ่ะบวกไปสิบบาท ถัดมาฮะ Ob Nixilis Ob Nixilis จะออกยากไปไหน มาได้แล้วลูกพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ Out of the way Nimble Riveteer เขียว เฮ้ย วิเวียน มาแล้วฮะ วิเวียนเวดวูดนะฮะ วิเวียน on the hunt นะ ปรบมือวิเวียนมาแล้ว สวัสดีครับ วิเวียน สวัสดีคุณวิเวียนนะฮะ ตอนนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบโอ้โห ชนะไปไหนแล้วไม่รู้ ชนะไปไหนแล้วไม่เราไม่รู้ฮะ ใส่ซองใส่ซองใส่ซอง โหดป่ะ โหดป่ะ โคตรโหดนะฮะ คุณอาร์ตบอกว่า mythic มาอีกแล้ว โอ้โห ใช่ไหมครับทำไมเอ่อกล่องนี้มันโหดจังนะครับ เมทรอสบ้าน บ้านบ้านนี้โหดมากนะครับ มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ uncom หนึ่ง uncom สอง ยาน ยานแดง อ่า Horde Horror นะครับ อันนี้ก็น่าจะเจ็บแหละครับ บวกสิบห้าบาท โอเค ตอนนี้แปดร้อยห้านะครับ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า แปดร้อยห้า นี่ รอด รอดแล้วนะครับ รอดแล้ว ต้องแกล้งทำเป็นซึนหน่อยฮะ ไม่อยากได้เลย Ob Nixilis เนี่ย อย่ามานะ อย่ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีฟอยฮะ แว็ก น่าจะ land น่า น่า น่าจะ foil land island foil โอเค ธรรมดา ซีเมนชู แล้วก็ เฮ้ย เอาละเว้ย เอาละเว้ย เจนนี่ เจนนี่ เจนนี่ฮะ อ่า เจ็ดสิบห้า โอเค ตอนนี้ แปดร้อยแปดสิบ ถือว่าโอเค อ่า ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ แปดร้อยแปดสิบ นะครับ อ่า แล้วก็ ซองสุดท้ายของวันนี้ครับผม ของเมทรอส กล่องที่สาม และซอง ซองสุดท้ายของวันนี้ด้วยนะครับ มา mythic มีฟอยล์ฮะ uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สามแล้วก็ออกมาออฟออฟออฟเขียวครับ เขียว Gala Greeter แล้วก็ Broken Veteran อ่าไม่มีออฟนะครับ วันนี้พี่ออฟไม่มานะครับ บวกไป สิบห้า บาท โอเค แปดเก้าห้าครับผมกล่องนี้ แปดร้อยเก้าสิบห้า โอเค ผมนับ ผมนับว่ารอดนะครับ ผมนับว่ารอด ส่วนฝั่งเมทรอสฮะกล่องแรกนี่มีรับเฟียนนะครับหนึ่งนะครับ กล่องกล่องที่สองเนี่ยโคตรโหดนะครับเนี่ยฮะ สองสามสี่ห้าหกนะครับ มี mythic หก นะครับ แล้วก็ mythic เจ็ด mythic แปดนะครับ โอ้โห ฝั่งเมทอสมี mythic แปดใบ สวัสดีนะครับ ไปแล้วฮะ เอาโทรมา joookkui และน้องแหมว ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Subscribe สวัสดีครับ